และนี่คือ Self-Love Growth Journey ที่จะเดินบนเส้นทางนี้ไปพร้อมคุณ คุณเคยย้อนกลับไปมองตัวเองในอดีตไหม ก่อนที่โลกจะสอนให้คุณเข้มแข็ง คุณเคยเปราะบางแค่ไหน ก่อนที่คุณจะเรียนรู้ว่า ต้องเป็นแบบนี้ คุณเคยเป็นคนแบบไหน จำได้ไหม ตอนที่คุณเคยหัวเราะออกมาดัง ๆ โดยไม่ต้องกังวลว่าใครจะมองคุณยังไง คุณเคยรู้สึกไหมว่า เมื่อก่อนคุณเป็นอิสระมากกว่าตอนนี้ บางทีการเติบโตอาจทำให้เราลืมไปว่า ครั้งหนึ่งเราเคยเป็นตัวเองในแบบที่บริสุทธิ์ที่สุด มีหลายคนที่เคยเชื่อในบางสิ่งโดยไม่ต้องการเหตุผล เคยเชื่อว่าโลกนี้เต็มไปด้วยความมหัศจรรย์ เคยฝันโดยไม่คำนึงถึงความเป็นไปได้ เคยรักใครสักคนโดยไม่ต้องเผื่อใจว่ามันอาจจบลง เคยกล้าหัวเราะโดยไม่กลัวว่าจะดูน่าขัน เคยร้องไห้โดยไม่ต้องมีคำอธิบาย เคยซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเองโดยไม่ต้องคิดว่ามันมากไปหรือไม่ และเคยเชื่อว่าตัวเองดีพอ โดยไม่ต้องพิสูจน์ให้ใครเห็น ฉันเองก็เคยเป็นแบบนั้น แต่แล้ววันหนึ่ง โลกก็เริ่มสอนให้เราเปลี่ยน เมื่อโตขึ้น เราเรียนรู้ว่าไม่ใช่ทุกความฝันจะเป็นจริง เราเรียนรู้ว่าการแสดงความรู้สึกมากเกินไปอาจทำให้เราดูอ่อนแอ เราเรียนรู้ว่าโลกไม่ได้อ่อนโยนกับเราเสมอไป และบางครั้งการเป็นตัวเองก็มาพร้อมกับราคาที่ต้องจ่าย แต่ฉันอยากบอกคุณว่า แม้ว่าโลกจะสอนให้เราเปลี่ยน แต่เรามีสิทธิ์เลือก เลือกว่าจะเปลี่ยนแปลงตัวเองโดยไม่ทิ้งตัวตนที่แท้จริง ไม่ทิ้งบางสิ่งที่เราเคยเชื่อ ไม่ทิ้งบางความฝันที่เราเคยมี ไม่ทิ้งบางความรู้สึกที่เราเคยเปิดเผย เพราะมันไม่ผิดที่เราจะเก็บมันไว้ และกลับมาเป็นตัวเองอีกครั้ง เผื่อว่าวันนี้คุณอาจกำลังต้องการใครสักคนที่เข้าใจ และฉันอยากให้คุณรู้ว่า คุณไม่ได้เดินเพียงลำพัง